ประกันก็ตาย
ครับ
ไม่ประกันก็ตายแต่ว่าประกันไว้เนี่ยมีผู้รับความเสี่ยงให้
อืม
ครอบครัวก็ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
หลวงพ่อครับมีหลายคนเชื่อว่าการทำพินัยกรรมก็ดี
เรื่องก่อน
การทำประกันก็ดีเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการแช่งตัวเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยคือตามหลักพุทธเนี่ยมีคำอธิบายยังไงบ้างครับ
เอาหลักเลยนะ
ครับ
ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน
อืม
ทรงประมวลพุทธดำรัสมาตลอดสี่สิบห้าพระพรรษาเนี่ย
ครับ
สั้นๆเลยอย่าประมาท
โอ้
นั่นคือหัวใจของคำสอน
อื
เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามที่เป็นไปเพื่อไม่ประมาทนะ
ม ครับ
แล้วมันจะเสียหายตรงไหน
ซึ่งการทำพินัยกรรมเนี่ยเป็นการวางแผนชีวิต
ยอดเยี่ยม
ให้กับทางครอบครัว
ทั้งหมดเลยแก้แก้ปัญหาคนตายคนเป็นลูกเต้าเหล่าหลานแก้ปัญหาการทะเลาะกัน
ป้อง ป้อง อืม เพราะมีปัญหาที่เราเคยได้ยินมาว่าบางคนนี่ฆ่ากันเอาจะเอาสมบัติ แย่งสมบัติกัน
เยอะแยะ
อืม
เอาพระเถระผู้ใหญ่เลยนะเอาหลวงพ่อคูณนั่นนะ
ครับ ฮะ
ท่านก็เป็นแบบอย่างเลย
อืม
ท่านทำพินัยกรรมไว้แก้ปัญหาด้วยตัวของท่านเอง
หลวงพ่อคูณทำพินัยกรรมด้วยหลวงพ่อ
ทำพินัยกรรมด้วยตัวของท่านเอง
อ๋อ
เชิญผู้เกี่ยวข้องมาทำที่วัดบ้านไร่แก้ครั้งที่หนึ่งแก้ครั้งที่สอง
ครับ ฮะ
ตรวจสอบข้อมูล
อืม
อันไหนไม่รัดกุมแก้อีก
โอ้
จนปฏิบัติได้เมื่อคราวที่ท่านมรณภาพจนถึงพระราชทานเพลิงศพ
หลวงพ่อและอย่างการทำประกันชีวิตเนี่ย เดี๋ยวต้องบอกทางคุณผู้ชมแล้วก็ทางทางแต่เพื่อนๆหลายคนบอกว่า ไม่ได้เป็นการจะมาโฆษณาว่าให้ทำประกันนะ แต่ว่าคือมีมีคนถามมาจริงๆ เพราะว่าเขาบอกว่าคือคนกลุ่มเดียวกัน อาจจะเป็นคนจีนโบราณหน่อยหลวงพ่อ บอกว่าให้การทำประกันชีวิตเนี่ย มันเป็นการแช่งตัวเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยคือมันมันแช่งไม่แช่ง
เอ่อคือจะตอบว่าแช่งไม่แช่งเดี๋ยวค่อยตอบนิดนึง
ฮะ
เอาว่าทุกวันนี้เราซื้อรถยนต์มา
ครับ
ทำไมเรายังกล้าประกันชั้นหนึ่งทั้งทั้งที่รถยนต์ไม่ใช่ญาติชั้นไหนเลยนะฮะ
ก็ กลัวซ่อมแพงหลวงพ่อ
ก็เหมือนกันร่างกายคนเราทุกวันนี้ค่ารักษามันแพง
ฮะ อืม
อันการประกันชีวิตนี่แหละคือการลดความเสี่ยงให้บริษัทรับแทน
อืม มองอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นการประกันสุขภาพ
ประกันสุขภาพ
อื
คือคือ
ม
บางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเงินฝากเงินฝากก็ประกันสุขภาพ
ครับ
เผื่อนอนโรงพยาบาล
ฮะ
อย่างพี่แชร์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีรายได้ต่อวัน
อืม
บริษัทก็เขาก็ชดเชยให้
หลายเคสที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ทำประกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหมดเป็นล้าน
เอาอย่างนี้สั้นๆเลยนะ
ฮะ
คือถ้าบอกว่าประกันตัวเหมือนแช่งเนี่ย
ครับ
ถ้างั้นโลกเขาไม่เจริญขนาดนี้หรอก
อืม
นั้นโลกตะวันตกเขามีประกันทุกคนเลยประกันตัวทุกคน
ครับ อืม
สมมุติว่าประกันก็ตาย
ครับ
ไม่ประกันก็ตายแต่ว่าประกันไว้เนี่ยมีผู้รับความเสี่ยงให้
อืม
ครอบครัวก็ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน
หลวงพ่อแล้วถ้าเกิดอย่างนี้เราจะจะพูดยังไงกับทางผู้สูงอายุที่ดูอยู่ทางบ้านดีว่าการทำพินัยกรรมกับการทำประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
เอ่อก็ต้องบอกเอ่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเลยว่าการทำประกันก็ดีการทำพินัยกรรมก็ดีเนี่ย
ครับ
เป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
คือเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท
ครับ
การทำพินัยกรรมนี้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลย
อื
ตัวผู้ทำก็ไม่เดือดร้อน
ม ไม่ได้เบียดเบียนใคร
ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วทำเมื่อมีสติสัมปชัญญะ
อืม ฮะ
ทำประกันก็ไม่มีใครเดือดร้อนเลยมีแต่ดีกับดี
แสดงว่าเราพูดได้ใช่ไหมว่าการทำประกันชีวิตการเตรียมตัวเตรียมเตรียมตัวไว้ก่อนเรื่องของสุขภาพการทำพินัยกรรมก็การเป็นการเตรียมตัวให้กับครอบครัวเนี่ยถือเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา
ถูกต้องใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา
อืม อืม
ยิ่งถ้าจะจะประกันข้ามภพข้ามชาตินะให้รักษาศีลห้า
โอ
ประกันได้เกิดในสุคติแน่นอนเลย
้ เข้าใจเลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก